หลายคนที่บอกว่า บางทีกำลังจะซื้อของที่มันไม่จำเป็น หน้าพี่ก็ลอยมา ถ้าให้พี่เปรียบตัวเองพี่ก็เปรียบเสมือนแบบเหมือนเราเป็นมวยวัด จะทำยังไงให้เราอยู่กับการลงทุนระยะยาวได้นั่งทับมือไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ค่อยมีใครอ๋อใช้รถหรูอยู่เนาะ
ครับ
แต่หนี้เต็มเลยอ๋อมีบ้านหลังใหญ่เราไม่ได้มีเท่าเขาหรอกแต่เราไม่มีหนี้สวัสดีค่ะพี่นุชวราพันธ์วงศ์สารคามเจ้าของเพจ
อืม
VI บ้าน ๆ นะคะและนี่คือสรณสมถะของพี่
หลายคนรู้จักพี่นุชจากการติดตามเพจ VI บ้านๆนะครับก็เลยวันนี้อยากจะขอบคุณพี่นุชด้วยครับที่สร้างเพจนี้ขึ้นมาแบ่งปันแนวคิดนะครับมุมมองแล้วก็เรื่องของบทเรียนการใช้ชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยคงอยากรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นของเพจ VI บ้านๆคืออะไรทำไมถึงต้องเป็น VI บ้านๆครับ
VI บ้านๆคือพี่มีความรู้สึกว่า พี่อะเข้ามาลงทุนเนาะ
ครับ
แล้วก็ เหมือนจะดู จะใช้คำว่าสำเร็จไหมหลายๆคนบอกสำเร็จงั้นสำเร็จก็ได้เนาะแต่ว่าทีเนี้ยเราอะอาจจะพอเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนรายเล็กรายน้อยรายย่อยได้เพราะว่าพี่มาจากแบบโอ้โหศูนย์มาจากเงินน้อยมากหรืออะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เหมือนกับถ้าให้พี่พูดเรื่องลงทุนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เก่งมากเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราอะ กลั่นกรองจากทุกสิ่งที่เราได้อ่านได้เจอทั้งแม้จะโดยทฤษฎีของงบการเงินหรือแม้แต่วิธีการ ตัดสินใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอามาประยุกต์ใช้จริงๆแล้วมันก็เกิดผลอย่างนี้อย่างนี้ออกมาอะไรเงี้ย ถ้าให้พี่เปรียบตัวเองพี่ก็เปรียบเสมือนแบบเหมือนเราเป็นมวยวัด
ครับ
<laughs> แล้วก็ถ้าเป็นการว่ายน้ำคงไม่ใช่ท่าฟรีสไตล์สวยงามท่าผีเสื้อท่ากบอะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะประมาณว่าลูกหมาตกน้ำแล้วก็ต่อด้วยวัดวาอะไรอย่างเงี้ยเลยคือแบบ
<laughs> ครับ
ว่ายน้ำได้แล้วเราก็ไม่จมแต่เรารู้สึกว่าในชีวิตของหลายคนเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทุนเป็นที่พึ่งเพื่อให้ตลอดชีวิตในบั้นปลายจากวันนี้ถึงบั้นปลายอ่ะเขามีเงินพอที่จะเลี้ยงชีพหรืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้ในท่าทางของคนบ้านๆว่าคุณก็ทำได้นะก็เลยจะ ความรู้เรื่องลงทุนพี่ว่ามีคนเขียนเยอะมีคนทำเยอะแต่ว่า ทัศนคติในการใช้ชีวิตให้เงินเหลือหรือ จะทำยังไงให้เราอยู่กับการลงทุนระยะยาวได้นั่งทับมือไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ค่อยมีใครทำ
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าหรือจะทำสิ่งนี้ก็เลยตั้งชื่อให้เข้าถึงง่าย และวิธีการมันก็เข้าถึงง่ายจริงๆว่า VI บ้านๆค่ะ
ครับจนถึงวันนี้ทำมานานแค่ไหนแล้วครับ
สัก2 ปีกว่ามั้งเนาะ
อา
คนติดตามก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ
<laughs> แต่พี่ว่า พี่ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรไปดึงให้คนอินไว้ให้คนมากดไลค์นะ
ครับ
หลายคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook พี่เนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพี่ทำเพจนี้คือพี่มีความรู้สึกว่าอยากให้มันออร์แกนิกก็คือถ้าบทความมันจะโดนใจใครแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากแชร์ไปให้เพื่อนอยากแชร์ไปให้ใครแล้วเพื่อนเขาก็อ่านก็ดีนะแล้วก็มาตามบ้างมาตามอ่านบ้างหรือใครบางคนบังเอิญอ่านมาเจอ เฮ้ยก็ดีนะ
ครับ
กดติดตามไว้ดีกว่า แล้วค่อยๆเพิ่มคนอย่างเงี้ยขึ้นมา แล้วก็ เขาก็เติบโตทางความคิดไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบมาแลกเปลี่ยนคุยกันแล้วก็ในคอมเมนต์น่ะน่ารักพี่ชอบ
อืม ครับความตั้งใจของ VI บ้านๆนี่คืออะไรครับ
พี่อยากนำเสนอการใช้ชีวิตอย่างที่บอกว่าความง่ายๆหลายคนน่ะไม่กล้าและไม่กล้าจะใช้ชีวิตธรรมดา ไม่กล้าจะใช้ชีวิตง่ายๆเพราะว่า มาตรฐานการใช้ชีวิตของผู้คนในสังคมมันเหมือนกับ ต้องปีนบันไดกันไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้แล้ว บันไดใน เปรียบเสมือนบันไดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเงิน
ครับ
มีเงินก็ซื้อความสุขได้มีเงินก็ซื้ออันนี้ได้แล้วก็เอื้อมกันไปไขว่คว้ากันไปแล้ว พี่เลยอยากนำเสนอชีวิตอีกแบบนึงพี่ก็ทำอยู่เป็นธรรมดา กินอาหารง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆดังนั้นเนี่ยโรงแรมที่เราเลือกพักมันก็ไม่จำเป็นต้องมีสระว่ายน้ำไหมแล้วก็บางคนก็บอกว่าโรงแรมที่พักอ่ะ
ครับ
เราอยากจะไปเลือกอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ดีๆยอมจ่ายกันไปแต่พี่มองว่า ถ้าในแง่ของการใช้ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลของพี่พี่ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารด้วยเหมือนกันประมาณว่าไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันจะหรูแต่พี่ให้ความสำคัญว่าอาหารบางอย่างอ่ะมันไม่ได้ดีไม่ได้มีประโยชน์แล้วอาหารที่อยู่ในบุฟเฟ่โรงแรมดีๆหลายครั้งมันก็เป็นโทษอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าพิจารณาในแง่ของประโยชน์และโทษเอาแก่นของมันจริงๆเลยอ่ะซึ่ง เราก็เลยจะเป็นคนไม่ค่อยใช่คนที่แบบ ไปพักเอาโรงแรมที่มีอาหารหรูดีๆมีสระว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ย ก็ใช้เงินไม่ได้เปลืองอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่า ผู้คนน่ะถ้าเขาไปพักโรงแรมดีๆเขาก็อยากจะมาลงโชว์ในโลกโซเชียลนะหลายคนถวิลหาที่จะเอาเงินเก็บได้สักก้อนนึงหรือใช้บัตรเครดิตไปรูดมันมาเพื่อที่จะไปมันมาสักคืนนึงสองคืนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พี่อยากให้ลูกเพจหรือคนที่ติดตามพี่อ่ะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นี่นาเขาจะก๊อปแบบพี่ก็ได้นี่นา ไปหาโรงแรมถูกๆแต่ให้มันปลอดภัย
ครับ
ก็ได้แล้วเงินเหลือเนี่ยเอาไปลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับพอทำเพจออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะพี่ว่า หวังแค่สมมุติว่า1บทความเนี่ย มีคนเห็นสมมุติ100คน แล้วมีคนอ่านแล้วชื่นชอบสัก10คน แล้วเอาไปลงมือทำตามจริงๆสัก1คน
อืม
พอแล้วเรารู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงคนไปในทางที่ดีขึ้นได้ มันก็น่ายินดีแล้วก็ ถ้าใครบางคนวางแผนการเงินได้ดีเท่ากับเราส่งคนที่วางแผนการเงินดี สู่สังคม
ครับ
คือในภาวะที่ หนี้ครัวเรือนมันสูงเหลือเกินเราไม่รู้จะแก้กันยังไงดี ถ้าพี่สามารถสร้างคนที่แบบ ไม่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยหนี้ เห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตเรียบง่ายได้1คน เป็น2เป็น3เนี่ยเราก็ช่วยสังคมได้เหมือนกัน
เคยเจอผู้ติดตามหรือว่าเคยเจอแฟนเพจไหมครับคนที่ได้อ่านเพจพี่นุชนี้เขามาเล่าหรือว่ามาขอบคุณยังไงบ้างครับ
มี ก็เยอะเลยทั้งมาใน inbox ทั้งมาในคอมเมนต์แล้วก็ บางทีมีสัมมนาอะไรบางอย่างอะวันนั้นที่เราไปด้วยกันที่ตลาดหลักทรัพย์เนาะ
ครับ
น้องปั๊บก็สัมภาษณ์พี่บนเวทีมีคนมารอเจอพี่น้องเป็นผู้หญิงคนนึง มาจากอังกฤษเลยนะ
อา
แล้วเขาอะคือกลับมาอยู่แล้วไม่ใช่จะมาหาพี่นะแต่ว่าบังเอิญมีสัมมนาเนี้ยเขาก็ตั้งใจมาหาพี่แล้วเขามาบอกว่าหนูอะได้ทำงานในที่ที่ดีจริงๆแล้วอะเงินค่าตอบแทนสูงแต่ที่ผ่านมาหนูไม่ได้เก็บ
<chuckles>
แล้วพอหลังๆพอมาตามเพจพี่เนี่ย หนูรู้สึกว่า เฮ้ยหนูเก็บเงินได้เยอะเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเช่นทำงานในเรือสำราญนะ ต้องห่างไกลบ้านอะไรอย่างเงี้ยห่างไกลพ่อแม่แล้วก็มีเงินเยอะแต่ว่าในที่สุดเหงา
ครับ
เรือลงท่าไหนเธอก็ช้อปปิ้งหมดเลย จนมาเจอเพจพี่แล้วเขาก็อ่านแล้วเขาบอกว่าเขาก็ถามตัวเองว่าชีวิตเขาทำอะไรอยู่เนี่ยพ่อแม่เขาก็แก่ลงทุกวันทุกวันแล้วมันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าในที่สุดพ่อเขาก็เสียชีวิตไป ก็เหลือแต่แม่คนเดียวที่เขาต้องดูแล เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาไม่เริ่มเก็บเงินเนี่ยไอ้ชีวิตที่เขาต้องอยู่ห่างไกล เพื่อไปทำงานที่ผลตอบแทนสูงเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยเขาก็ เปลี่ยน อะไรเงี้ยแล้วก็มาขอบคุณ จะมีอีกหลายคนที่บอกว่า บางทีกำลังจะซื้อของที่มันไม่จำเป็น หน้าพี่ก็ลอยมาอันเนี้ยเยอะมากแบบ น่าจะเป็นหลายร้อยคนมาบอก
โอ้โฮครับ
หลายร้อยคนเลยเพราะพี่ดูแล้วล็อกอินต่างๆกันแล้วเขาก็มาบอกว่าชะงักเลย ชะงักเสร็จปุ๊บ เอาเงินก้อนเดียวกันนั้นอะไปซื้อกองทุนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำได้โดยไม่รู้สึกทรมานใจด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหฉันไม่ได้ซื้อของหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเอยสนุกเพราะว่า แน่นอนเมื่อคุณมี หุ้นเพิ่มขึ้นหรือมี หน่วยลงทุนเพิ่มขึ้นเนี่ย หรือมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่ในทางจิตวิทยาเนี่ย เขาจะรู้สึกเขามั่นคง ขึ้น ความสุขจากภายนอกเนี่ยมันจะค่อยๆแบบ มีคุณค่าน้อยลงสำหรับเขา
วิธีคิดหรือว่า เรื่องราวพี่นุชเนี่ยช่วยให้คนเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ แล้วสำหรับพี่นุชเองล่ะครับในฐานะคนที่เป็นผู้ถ่ายทอดหรือคนที่ทำเพจเนี่ย การทำเพจ VI บ้านๆ เปลี่ยน ตัวตนของพี่นุชหรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดวิธีมองโลกของพี่นุชยังไงบ้างหลังจากที่เราเอาความคิดของเราเนี่ยไปถ่ายทอดแล้วมีคนตอบรับนะครับมันเปลี่ยนพี่นุชไปยังไง
การทำเพจเปลี่ยนพี่ไปยังไง เปลี่ยนเหมือนกันมันจะมีหลายคนหรือบางคนที่เขามาให้ข้อมูลอยู่หลังไมค์เนาะ
ครับ
เขาบอกว่า เล่าความจำเป็นหลายอย่างมา มีความจำเป็นจริงแฮะ คือเราก็รู้สึกว่า ถ้าหากเรามองไปที่ใครอ่ะเราปกติเราก็ไม่ได้ตัดสินอยู่แล้วแต่ว่ามันทำให้เราระแวดระวังมากขึ้นว่าเขาอาจจะมีภาระอะไรที่เยอะอยู่จริง
ครับ
แล้วเราจะทำอย่างไร คือ วูบแรกเนี่ยเราน่าจะต้องให้กำลังใจกันก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดแล้วพี่ก็ยังมองว่าการให้กำลังใจ แต่อย่างเดียวมันก็จะช่วยในเบื้องต้นได้
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยจะค่อยๆดึงเขากลับมาสู่โลกของความเป็นจริงแล้วก็อาจจะของบางคนเนี่ยพี่ช่วยคิดเลยนะ
อืม
บางทีกลับ <laughs> ไปทำตารางอะไรบางอย่างให้เขาเลยตารางในการคำนวณอะไรบางอย่างให้เขาแล้วก็คุยกันส่งกลับไปให้เขาก็ลองทำแล้วก็ กลับมารายงานผลว่าเป็นอย่างไรแล้วก็กลับมาเล่าให้เราฟังว่า
ครับ
สภาพจิตใจของเขาเปลี่ยนไปอย่างไรอะไรเงี้ยคือเราก็ เข้าใจคนอยู่แล้วแต่เข้าใจมากขึ้นอีก
ครับ
และมากขึ้นอีกนะ
เนื้อหาแบบไหนในเพจครับที่คนชอบมากที่สุดชอบติดตามชอบอ่านเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ครับ
อาจจะเขียนบทความสนุกแล้วบางคนก็บอกว่า ถูกโบยตีเราก็แบบ
อ่า
ไปโบยตีตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเช่นบทความคำว่าถ้า ใช้ตั้งชื่อว่าถ้าจุดๆๆแล้วก็ เขียนไปเล่าไปเรื่อยๆว่าถ้าเรามีแว่นที่มองเข้าไปที่ใครคนนึงแล้วเราก็สามารถเห็นหนี้ที่เขาแบกอยู่บนบ่าเหมือนประมาณว่าเวลาคนไปดูหมอดูแล้วก็หมอดูบอกว่าอุ้ยไปทำแท้งมาหรือเปล่ามีเงาเด็กมาเกาะอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเรามีแว่นวิเศษสักอันแล้วก็มองเห็นหนี้ที่ใครแบกอยู่บนบ่า
<laughs> ครับ
บางทีอ่ะเราจะรู้แล้วว่าอ๋อใช้รถหรูอยู่เนาะ แต่หนี้เต็มเลยอ๋อมีบ้านหลังใหญ่เราไม่ได้มีเท่าเขาหรอกแต่เราไม่มีหนี้
อืม ครับ
คือประมาณว่า ถ้าเห็นความจริงข้อนั้นได้เนี่ย เราอาจจะให้เครดิตกับภาพที่มองภายนอก ลดลง แล้วเราก็ยกตัวอย่างคนนี้น่าจะมีอย่างนี้ แล้วก็นี่นี่นี่เต็มเลยใช้ชีวิตแบบนี้นี่นี่เต็ม แล้วเราก็กระตุกกลับมาประมาณว่าช้าก่อน ก่อนที่จะส่งจิตออกไปคิดถึง คนต่างๆมากเกินไปน่ะ ไหนลองหันกลับมาดูตัวเองสิ ถ้าคนอื่นมีแว่นแล้วมองเข้ามาที่เราอ่ะ เอ้ย เรามีไอ้สิ่งนั้นอ่ะแบกอยู่บนบ่าด้วยหรือเปล่า
ครับ
แล้วเราจะทำยังไง คือ ทุกคนที่อ่านเขาบอก อุ๊ย อ่านอยู่ดีๆเพลินๆ เฮ้ย เหมือนเดินตบหน้าหรืออะไรเงี้ย เราบอก เอ้ย เราไม่ได้มีเจตนาจะทำงั้น แต่ว่า
ครับ
ในที่สุดอ่ะ มันกระตุกเขามาได้ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ บทความบางอย่างเช่น เมื่อลบมีค่ามากกว่าศูนย์
อืม
คือเล่นกับคำนิดนึง คือลบเนี่ยมันควรจะเป็นลบเนาะ แต่มันจะไปมากกว่าศูนย์ได้ยังไงล่ะในทางคณิตศาสตร์
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราอ่ะใช้เงินก้อนหนึ่งซื้อความสุขเฉพาะหน้าหมดไปแล้ว แล้วก็หายสุขไปแล้วด้วย เงินก็เป็นศูนย์ไปเลย แต่ถ้าเราเอาเงินก้อนเดียวกันนั้นน่ะ มาซื้อหุ้นไว้อ่ะ แม้ในยามที่หุ้นตกหนักๆนะ แล้วเราก็เลือกหุ้นที่พื้นฐานดีไว้แล้วแหละ แต่มันก็ยังตกลงไปกับเขาด้วยเนี่ย มันพอติดลบ
ครับ
แต่อ้าว อีก2เดือนจะจ่ายปันผล คือ เดี๋ยวเราก็ได้ปันผลจากหุ้นของกิจการที่เราถืออยู่ด้วยนะ คือดังนั้นเนี่ยมันมีค่ามากกว่าการที่คุณจะใช้เงินเป็นศูนย์ไปในวันก่อนเลย อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ มีคนชอบเยอะ
สุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่นุชบอกถึงคนที่เป็นผู้ติดตามในเพจหน่อยฮะว่า มีอะไรอยากจะขอบคุณหรืออยากจะบอกคนที่ติดตามเพจ VI บ้านๆบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณเนาะที่แบบว่า มารายงานตัวว่าชีวิตดีขึ้น เพราะว่า พี่ว่า ทุกวันนี้พอเรามีอะไรที่มากพอแล้ว หรือตั้งแต่วันก่อนๆแล้วเราจะไม่ได้มีความสุขว่าเรามีชีวิตที่ดีอยู่คนเดียว เราจะรู้สึกว่า มุทิตาจิตสำคัญ ถ้าเราเห็นใครมีความสุข เราปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข แล้วในที่สุดเขาก็มารายงานว่าเขาก็มีความสุขจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นความสุขแท้ๆไม่ใช่ความสุขแบบหาจากภายนอกอีกแล้วหรือเนี้ย เราก็รู้สึกว่า ชื่นชมยินดีไปกับเขา แล้ว ก็ขอบคุณที่มาขยันอ่านบทความยาวๆของพี่ แล้วก็มาเล่าให้ฟังเนาะ
ได้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่นุชที่ทำเพจ VI บ้านๆขึ้นมาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด follow กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ